1 2 3ทดสอบ สวัสดีครับ <coughs> แฟนเพจนะครับ วันนี้ นำเสนอ นะฮะ พระ แหวกม่าน นะ หน้าใหญ่ข้างเม็ดนะหลวงพ่อกวยยุคต้นนะมาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ แหวกม่านนะครับ นะ เส้นสายรัศมีนะฮะที่กดมาก็ค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับ นะ เพียงแต่ฝั่งซ้ายมือเท่านั้นนะครับที่ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แต่ฝั่งขวามือนี้ติดนะฮะคมลึกเส้นใหญ่คมนะครับเนี่ย นะพระกันยังมีให้เห็นนะครับพระกัน เม็ดกลมนะเม็ดกลมคมชัดนะครับ นะ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ชัยนาทนะครับพระที่มีพุทธคุณสูงมากนะครับ ในการแหวก อุปสรรคแหวกปัญหาหนุนดวงเสริมโชค ลาภวาสนาบารมีนะครับนะนี่เป็นยุคต้นของหลวงพ่อนะครับ นะ เส้น สังเกตเส้นจะคมชัดมากนะครับ นะเส้น รัศมีนะครับใต้ฐานนะจะคมชัดนะฮะเนี่ยคมชัดเป็นเส้นๆเลยนะครับนะ ระหว่างเม็ดก็จะมีขีดนะฮะขีดเชื่อมโยง ถึงกันนะฮะ นะพิมพ์รัศมีนะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับนะ ข้างเม็ดยุคต้นนะครับ ราวปี 2495 ถึง 2500 นะครับนะ แขนจะเล็กแขนอ่อนช้อยนะครับใบหน้าหลวงพ่อ นะเดี๋ยวชมด้านหลังกันหน่อยนะครับ ด้านข้าง นะ เป็นพระเก็บนะฮะพระเก่าเก็บ ก็จะมีคราบ นะ น้ำว่านเยิ้มออกมานะครับนะเหลืองอมเขียวนะครับเนื้อจะเป็นเหลืองอมเขียว เป็นเนื้อดินเผานะครับเหลืองอมเขียวนะฮะ เนี่ยกรอบข้าง นะ ก็จะมีรอยตัดแล้วก็แต่ง นะพิมพ์นะครับ จำไหมครับ นะ ซูมนิดหนึ่ง นะเดี๋ยวมาซูมดู ชัดๆกันหน่อยนะครับ เส้นจะคมมากเลยนะเส้นจะคมนะ พระกันยังพอให้เห็นนะครับข้าง ขวามือนี้ชัดนะฮะ นะ ชฎาพระเกศก็จะเป็นขีดๆนะฮะ นะ ใต้ในเส้นซุ้มก็จะมีเส้นซ้อนนะฮะเส้นซ้อนเอกลักษณ์ของบล็อกนี้เลยนะครับ นะ ก็จะมีเส้นซ้อนอยู่ ครับ ผิวก็จะนะ ซอกแขนนี้ก็จะแหลมนะ สังคตินะยังเห็นชัดนะครับสังคตินะยังพาดเห็นชัดนะฮะ แข้งนี้คมนะครับแข้งคม แข้งคมนะฮะ ดูผิวเนื้อนะครับ ดูเม็ด นะฮะข้างเม็ดนะครับ เอกลักษณ์พิมพ์นี้จะเกิดจากการลอยดึงผ้าออกจากบล็อกนะฮะจะมีรอยเว้านะฮะตรงมุมนี้นะครับ มาดู แล้วก็จะมีเส้น ซุ้มครอบเม็ดอีกทีหนึ่งนะครับด้านล่างเส้นนี้ก็จะคม คมชัดนะฮะ มาดูเส้นคมของ รัศมีฐานชั้น ที่หนึ่งที่สองนะจะคมมากเลยฮะคอยดูไล่ไป จะมีครบเกือบทุกเส้นเลยนะครับนะ ดูเนื้อหานะครับ เนื้อจะเป็นเนื้อ เหลืองอมเขียวก็มีคราบน้ำว่านน้ำดี สัตว์ต่างๆไหลเยิ้มออกมาด้วยนะ อาจจะมีมิตินะครับมีมิติมีอารมณ์มีความคมลึกนะคมลึกชัดในตัว ครับ นะ เราดูมุมนี้นะฮะ มุมนี้ นะ ขีดใต้ฐานนะจะชัดค่อนข้างจะชัดคมนะ คมชัดนะครับ นะ ดูเนื้อผิวนะครับ อ๋อถือเป็นอกนูนใหญ่ชัดเจนนะครับเนี่ยบล็อกหูมีนะครับ เส้นรัศมีคมนะลึกนะ นะ เป็นที่นิยมนะฮะพระมีความนิยมเป็นอันดับอันมากเลยนะครับพระ แหวกม่าน นะ หน้าใหญ่ ข้างเม็ดนะฮะ มาซูมขยายให้ดูนะฮะ พระเก่าเก็บนะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับผิวยังไม่เปิดนะครับผิวยังเดิมๆสวยนะครับ ผิวเดิมสวยมากนะ นี่รอยตัดข้างๆนะครับ รอยตัดแล้วก็แต่งพิมพ์ข้างๆนะครับ ว่ากันว่าพระ แหวกม่านยุคต้นๆนี่หลวงพ่อจะกดพิมพ์เองนะฮะทุกองค์นะครับ ก่อนจะเอาไปเผานะครับนะจะมีเส้น นะเส้นตัวนี้ก็เป็นเส้น บอกตำแหน่งของพิมพ์ได้นะครับนะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผม